รัตนตรัย อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ขอถวายความเคารพในพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระพรหม วชิรโพธิวงศ์ เจ้าวาดวัดไทยพุทธคยาหัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียเนปาล ประธานอำนวยการจัดงานสาธยายพระไตรปิฎกประเทศไทยครั้งที่หนึ่ง ณ ปริมณฑลต้นพระศรีมหาโพธิ์ขอถวายความเคารพในพระเถรานุเถระทุกรูปขอเจริญพรท่านกงสุลใหญ่ณเมืองกากาตาท่านสิริพรตันติปัญญาเทพและเจริญพร โยมก๊อฟมนนเทพพรประภาตลอดจนเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์ทุกท่านและเจริญพรผู้ร่วมงานที่ได้อยู่บริเวณ ปริมณฑลต้นพระศรีมหาโพธิ์ทุกๆท่าน วันนี้นับเป็นโอกาสดีที่พวกเราชาวไทยจะได้ประกาศ ถึงความศรัทธานำมาบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์จุดกำเนิดของพระพุทธศาสนา ในการจัดการสาธยายพระไตรปิฎกประเทศไทยเป็นความดำริของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระพรหมวชิระโพธิวงศ์มาหลายปีว่าอยากให้พวกเราชาวไทยมีโอกาสได้จัดสาธยายพระไตรปิฎกเป็นของประเทศไทยของเราเองบ้าง หลังจากที่ประเทศไทยก็ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพงานสาธยายพระไตรปิฎกพุทธคยานานาชาติอยู่หลายวาระ ดังนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อจึงได้ดำริว่าแล้วเมื่อไหร่ที่พวกเราชาวไทยจะได้จัดเป็นส่วนของประเทศไทยโดยตรงบ้าง ดังนั้นปีนี้จึงเป็นโอกาสดีที่ ได้ทำการขออนุญาตกับทาง บี ที เอ็ม ซี กับทางวัดพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งก็ได้รับอนุญาตมาในวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม โดยปีนี้จัดเป็นปีแรก โดยวัตถุประสงค์ความตั้งใจประการที่หนึ่งเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติเป็นปีที่สิบ เผื่อหลายท่านยังไม่ทราบปีนี้เป็นปีที่สิบแห่งการครองสิริราชสมบัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ดังนั้นจึงเริ่มต้นจัดสาธยายพระไตรปิฎกประเทศไทยขึ้นในปีนี้เป็นปีแรก ประการที่สอง การสาธยายพระไตรปิฎกถือเป็นการประพฤติปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันจะนำมาซึ่ง ปราโมทย์คือความแช่มชื่นยินดี ปีติคือความอิ่มเอิบใจ ปัสสัทธิความผ่อนคลายเบากายเบาใจ สุขความแช่มชื่นรื่นใจ และสมาธิความตั้งมั่น ดังนั้นการสวดมนต์เป็นทางหนึ่งในการประพฤติปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประการที่สาม การสาธยายพระไตรปิฎกเป็นดุจดั่งการได้เข้าเฝ้าและฟังธรรมต่อหน้าเบื้องพระพักตร์แห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดา เพราะพระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ก่อนปรินิพพานในมหาปรินิพพานสูตรว่า ดูก่อนอานนท์ก็ธรรมและวินัยที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายจะเป็นศาสดาของพวกเธอหลังการล่วงไปของเรา ดังนั้นการได้ประกาศพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ลักษณะนี้เป็นดุจดั่งการเข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระบรมศาสดา ประการที่สี่เป็นการประกาศพระธรรมเพื่อความดำรงมั่นของพระพุทธศาสนา เพื่อความมั่นคงแห่งพระสัทธรรมให้สืบต่อไปสิ้นกาลนาน ประการที่ห้าเป็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์ตามพระสูตรวิมุตตายตนะ ที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ถึงช่องทางแห่งการประพฤติปฏิบัติเพื่อนำไปสู่ความหลุดพ้น อันประกอบด้วยหนึ่ง คือการได้ฟังธรรม สอง การเป็นผู้แสดงธรรม สาม การสาธยายธรรม เหมือนที่เรากำลังจะทำณขณะนี้ สี่ การพิจารณาธรรม และห้า คือการประพฤติปฏิบัติธรรม ประการที่หก การได้สาธยายพระไตรปิฎกแบบนี้มีอานิสงส์ในด้านปัญญาบารมี และเป็นการสร้างอัธยาศัย เพื่อความเป็นพระหูสูตร ความเป็นผู้แตกฉานในธรรมนั่นเอง ประการที่เจ็ด นะเป็นไปเพื่อสร้างบุญกุศลใหญ่ เป็นการบรรเทาเบาบาง อกุศลกรรมวิบาก และเป็นการสร้างความสุขความเจริญให้เกิดขึ้นแก่ชีวิต ประการที่แปด เป็นไปเพื่อการนำศรัทธาของพุทธบริษัทชาวไทยมาถวายเอาไว้ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งนี่นับเป็นความพิเศษของการได้มาสาธยายประกาศพระธรรมภายใต้โพธิมณฑลสถาน สถานที่ตรัสรู้แห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจารย์ และประการสุดท้ายประการที่เก้า เป็นไปเพื่อให้บังเกิดอานิสงส์เป็นความสุขความสงบความร่มเย็นและความปลอดภัยแก่สถาบันหลักคือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์บนแผ่นดินไทยของเรา และด้วยวัตถุประสงค์ เก้า ประการนี้เองจึงได้เกิดงานสาธยายพระไตรปิฎกประเทศไทยครั้งนี้ขึ้น นับเป็นโอกาสดีเป็นบุญของพวกเราที่มีโอกาสได้เข้ามาร่วมอยู่ในเหตุการณ์สำคัญครั้งประวัติศาสตร์นี้ที่เราได้จะประกาศทศชาติคือบารมีสิบสุดท้ายของพระพุทธศาสดาก่อนที่พระองค์จะมาอุบัติตรัสรู้ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์แห่งนี้ จะมีอะไรน่าชื่นใจจะมีอะไรที่น่าปลื้มใจมากกว่าการประกาศคุณงามความดีของผู้เจ้าในการสร้างบารมีอย่างถึงที่สุดของพระองค์ก่อนที่พระองค์จะมาตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลกณ ปัทวินาภีอภิสัมพุทธสถานคือสถานที่ตรัสรู้แห่งนี้ดังนั้นขอทุกท่านได้ยกมือขึ้นมาประนมน้อมนมัสการ แล้วเปล่งวาจาสัทธสาธุการดังๆสามครั้งร่วมกันในบัดนี้เถิด สา ธุ สา ธุ สา ธุ อนุโมทามิ และความพิเศษของการสาธยาย